大家来唱，大家来唱，佛婆摩，佛婆摩，佛婆摩，佛得的那么真好玩。
สวัสดีครับเพื่อนผู้ฟังพบกันในวันนี้เราจะมาเรียนภาคเรียนที่2บทที่6ของแบบเรียนชั้นสูง บทที่6เป๋าเฉียนเออ ความปลอดภัยตอนที่2ในบทเรียนที่5เราเคยเรียนเรื่องการประกันภัยมาแล้วในบทนี้จะมาเรียนเรื่องความปลอดภัยหรือที่ภาษาจีนเรียกว่าเป๋าเฉียน ในภาษาจีนคำว่าการประกันภัยและความปลอดภัยเป็นคำเดียวกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าใช้ในประโยคไหน
第六课，保险二，课文。
听邻居说，这一区最近闹小偷闹得很厉害。
那你的首饰放在家里保险吗？要不要在银行租个保管箱？
租保管箱不是还得付租金吗？
付租金也比被偷了划算呀，更何况可以省得每天提心吊胆的。
说的也是，花小钱买心安。
第六课保险二บทที่6ความปลอดภัยตอนที่2ในบทนี้เป็นการสนทนากันระหว่างสองสามีภรรยานะครับภรรยาเป็นฝ่ายพูดขึ้นมาก่อนว่า听邻居说这一区最近闹小偷闹得很厉害ได้ยินเพื่อนบ้านเล่าว่าในเขตนี้หมู่นี้มีขโมยชุกชุมมาก听邻居说ได้ยินเพื่อนบ้านเล่าว่าทิ้งแปลว่าได้ยินหลิงจีก็คือเพื่อนบ้าน说แปลว่าพูดบอกหรือว่าเล่าทิ้งหลิงจี说ได้ยินเพื่อนบ้านเล่าว่า这一区เขตนี้ คำว่า区แปลว่าเขต这一区ก็คือเขตนี้最近闹小偷闹得很厉害ระยะนี้มีขโมยชุกชุมมาก最近ก็คือระยะนี้หมู่นี้闹小偷闹得很厉害มีขโมยชุกชุมมากคำว่าเน่าแปลว่าคึกคักแปลว่ามีคนมากนะครับส่วนคำว่าเฉาเทาก็คือขโมยหรือว่านักย่องเบาเน่าเฉาเทาก็คือมีขโมยเน่าเฉาเทาเน่า得很厉害หมายความว่ามีขโมยหรือว่านักย่องเบาออกอาละวาดมาก很厉害ก็คือสภาพการที่รุนแรงมากเรียกว่า很厉害听邻居说这一区最近闹小偷闹得很厉害ได้ยินเพื่อนบ้านเขาเล่าว่าหมู่นี้ในเขตนี้มีขโมยชุกชุมมาก เมื่อภรรยาพูดขึ้นเช่นนี้ผู้เป็นสามีจึงถามว่า那你的首饰放在家里保险吗？要不要在银行租个保管箱？ถ้าอย่างนั้นเครื่องประดับของคุณเก็บไว้ที่บ้านปลอดภัยหรือไม่จะเช่าตู้นิรภัยของธนาคารไหม 那你的首饰放在家里保险吗ถ้าอย่างนั้นเครื่องประดับของคุณเก็บไว้ที่บ้านปลอดภัยไหม那你的首饰ถ้าอย่างนั้นเครื่องประดับของคุณ首饰ก็คือเครื่องประดับจำพวกเครื่องเพชรสร้อยคอทองคำเป็นต้นเรียกว่า首饰放在家里保险吗เก็บไว้ที่บ้านปลอดภัยหรือ要不要在银行租个保管箱จะเช่าตู้นิรภัยของธนาคารหรือไม่要不要แปลว่าจะเอาหรือไม่在银行租个保管箱เช่าตู้นิรภัยของธนาคาร银行เราเรียนไปแล้วนะครับแปลว่าธนาคาร租个保管箱เช่าตู้นิรภัย租แปลว่าเช่า保管箱แปลว่าตู้เซฟหรือว่าตู้นิรภัยความจริงแล้วคำว่าเป๋ากวนแปลว่าช่วยดูแลรับฝากสิ่งของและช่วยดูแลด้วยโดยธนาคารนอกจากจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินแล้วนะครับยังบริการให้เช่าตู้เหล็กซึ่งจะรวมอยู่ในห้องที่มีการดูแลรักษาอย่างแน่นหนานะครับตู้เหล็กเหล่านี้ก็แบ่งออกเป็นหลายขนาดด้วยกันตามแต่ราคาซึ่งก็มีตั้งแต่500ถึง 2,000 เหรียญจีนต่อปีนะครับเพื่อบริการให้ลูกค้านำสิ่งของมีค่าเนี่ยไปเก็บไว้ในตู้เรียกว่าเป๋ากวนเชียงแปลว่าตู้เซฟหรือว่าตู้นิรภัย要不要在银行租个保管箱จะเช่าตู้เซฟในธนาคารหรือไม่ ฝ่ายภรรยาเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็ย้อนถามว่า租保管箱不是还得付租金吗เช่าตู้เซฟต้องจ่ายค่าเช่าไม่ใช่หรือ租保管箱เช่าตู้เซฟหรือเช่าตู้นิรภัย不是还得付租金吗ต้องจ่ายค่าเช่าไม่ใช่หรือคำว่า租金แปลว่าค่าเช่านะครับ租保管箱不是还得付租金吗เช่าตู้เซฟต้องจ่ายค่าเช่าไม่ใช่หรือ ฝ่ายสามีตอบว่า付租金也比被偷了划算呀更何况可以省得每天提心吊胆的เสียค่าเช่าดีกว่าถูกขโมยนะยิ่งกว่านั้นยังไม่ต้องหวาดผวาทุกวัน付租金แปลว่าจ่ายค่าเช่า也比被偷了划算呀ยังดีกว่าถูกขโมยนะ被偷了แปลว่าถูกขโมย划算ดีกว่าคุ้มกว่า也比被偷了划算呀ดีกว่าถูกขโมยนะ更何况可以省得每天提心吊胆的ยิ่งกว่านั้นยังไม่ต้องมาหวาดผวาทุกวัน更何况แปลว่ายิ่งกว่านั้น可以省得แปลว่าสามารถหลีกเลี่ยงได้หรือไม่จำเป็นหรือไม่ต้อง每天提心吊胆的อกสั่นขวัญแขวนทุกวันหรือหวาดผวากันทุกวัน ฝ่ายภรรยาเห็นด้วยบอกว่า说的也是花小钱买心安ที่พูดก็ถูกเหมือนกันใช้เงินเล็กน้อยซื้อความสบายใจ说的也是เห็นด้วยกับที่พูดหรือว่าที่พูดก็ถูกเหมือนกัน花แปลว่าจ่าย小钱แปลว่าเงินจำนวนไม่มากใหม่แปลว่าซื้อ心安ความสบายใจ花小钱买心安จ่ายเงินเล็กน้อยเพื่อซื้อความสบายใจ ครับผู้ฟังหลังจากทราบความหมายของคำสนทนาในบทนี้แล้วต่อไปขอให้เปิดไปที่หน้า28ของแบบเรียนเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆในบทเรียนนี้ศัพท์คำที่หนึ่งหลินจุยแปลว่าเพื่อนบ้านหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียง เฉพาะคำว่าหลินก็มีความหมายว่าเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นว่าหลินกัวแปลว่าประเทศใกล้เคียง远亲不如近邻ญาติที่อยู่ห่างไกลย่อมจะสู้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ไม่ได้ ส่วนคำว่าจุยแปลว่าอยู่แปลว่าอาศัยเมื่อนำมารวมกับคำว่าหลินเป็นหลินจุยมีความหมายว่าเพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่ใกล้บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ศัพท์คำที่สองเน่าเฉียวเทา แปลว่าเกิดมีขโมยคำว่าเน่าแปลว่าเสียงเจียวจ้าวแปลว่าทะเลาะก่อกวนหรือแปลว่าเกิดก็ได้นะครับอย่างเช่นว่าเน่าเช่าว่าเกิดเรื่องตลกหรือว่าปล่อยไก่หรือเกิดเรื่องเสียหน้าเรียกว่าเน่าเช่าว่าเปียเน่าล่ะอย่าทะเลาะกันหรืออย่าก่อความวุ่นวายอีกเลยเรียกว่าเปียเน่าล่ะส่วนคำว่าเฉียวเทาแปลว่าขโมยหรือนักย่องเบาแต่ถ้าเป็นโจรนะครับในภาษาจีนเรียกว่าเฉียงเต้า ศัพท์คำที่สามเฉาชื่อแปลว่าเครื่องประดับเครื่องทองรูปพรรณซึ่งประกอบด้วยสร้อยแหวนตุ้มหูและกำไลมือเป็นต้น ศัพท์คำที่สี่เป๋าเฉียนอธิบายไปแล้วว่าแปลว่าการประกันภัยหรือว่าความปลอดภัยก็ได้ในบทนี้มีความหมายว่าความปลอดภัยอย่างเช่นว่า开车最保险的方法就是保持安全距离วิธีการขับขี่รถยนต์ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือรักษาระยะห่างกับรถคันอื่น ศัพท์คำต่อไปจูจินแปลว่าค่าเช่าคำว่าจูก็คือเช่า จินก็คือทองหรือว่าเงินทองเช่นว่าฝังวูจูจินก็คือค่าเช่าบ้านศัพท์คำต่อไป หวาส่วนแปลว่าคุ้มค่าคุ้มทุนหรือไม่เข้าเนื้อเช่นว่า平易不贵很划算ราคาไม่แพงคุ้มค่ามาก ศัพท์คำสุดท้าย提心吊胆แปลว่าอกสั่นขวัญแขวนหรือหวาดผวานะครับอย่างเช่นว่า司机是新手使得大家提心吊胆的โชเฟอร์เป็นมือใหม่ทุกคนต่างก็อกสั่นขวัญผวาเราจะกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีครับ